สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน เสียงรถบึนบันบึนบันขนเขาพี่น้องเอ้ย ขนเขาสามัคคี ญาติพี่น้องมาซอยกันหลายหลายคนเนาะ <coughs> โอ้ ทั้งผู้มาปั่นเขาก็ลงไปขนซอยอีกเนาะ เพราะว่าเพิ่นย้านฝนห่ำเนาะอาการคือฝนสิตก มื้อเช้านี่ ก็เลยบ่ได้ตัดเขามื้อนี้ เพิ่นอันน่ะเอาเพิ่นมัดซะก่อน มัดแล้วก็ขนขึ้นปั่นเลย ย้านฝนตกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข่าวก็ว่าฮอดวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้า แต่ว่ามื้อเช้านี้ฝนตกหน่อยหนึ่ง มัดตัวนี้ขึ้นแล้วก็คือสิได้ตัด หลายคนซอยกันปุบปับปุบปับแป๊บเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนกินข้าวเที่ยงบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าแบตสะพอนเบิด มัวแต่ไปอัน ปากซองแล้วผัดไปเห็นนั่นเขาเจ้าแห่กองกฐิน ไปแห่กองกฐินนำเขาเจ้าอีก แบตเลยเบิดมาแล้วบ่มีแบตถ่าย <coughs> ขนซอยเขาซอยเขาเจ้าก่อน มัดเขา ใกล้สิแล้วแล้ว ขนเขาสามัคคี
เอามันไวคือหยัง
<laughs> รถไถก็สองคัน โอ้
อ่ากินตำหุ่งแล้วนี่กินลาบซีนแล้วตัวนี้
<laughs>
เออ
โอ้แล่นเอาเลย คนก็ได้ ว้า
เออไปไปบัดนี้ ไปเลยไปเลย ได้ง่ายเลย เออตกรถได้เจ็บเลย
อ้าวโจ้
โอ้ยไปอยู่ลงมันนั่นก็ได้ได้
บ่ได้จ้างเนาะมีแต่ญาติพี่น้องมาซอยกัน อยู่เทิงนั่นก็หลายคน มาก็กินเลือดแปลงเป็ดแล้วเมื่อกี้นี่
จัก ไปอยู่ลงไว้ไปอยู่เมียผัวตายก็ดอ เด้อแม่เด็กเขาใหญ่
มันบ่แม่นแล้ว
มันบ่เป็นไหนนี่นะมันระบบคนละเครื่องไหนละ
เออมันมันคนละอย่างนะกันนั้น
เออคนละอย่างได้กับการเสียน่ะ เอาไว้เอาไว้ไว้ไว้บัดนี้
โอ้ผู้น่ะอัน ปึงปังอีหลีเนาะกินข้าวกับตำหุ่งนะ
โอ้ยแม่ได้พุ่นน่ะโอ้ยคนได้ได้ได้ดีได้ได้ท่านไปเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนำได้
เออ
ได้เป่าน่ะ
กินข้าวกับตำหุ่ง
ถูกใจโอ้ยแล้ว
เฮ็ดเวียกปึงปังดี
ปล่อยบ่เออดำรถดำไปเกี่ยวเข้าเขาไว้
โห
รอเด้อรอเด้อ ไปกันมือได้บ่เข้าไว้เกี่ยวบ่ได้แล้วเอาไปเกี่ยวเข้านะ
ล่นไว้เนาะเขาเนาะ ทิมคือเราคู่ครบคบ
คุณสองมาเป็นร้อย
โห แห้งก็ดีอีก
เอาในยังลืมมาเลย
ถ้าแม่นกินข้าวกับแจ่วปลาแดกแห้งดีกว่านี้บ่จักนี่นะ
บ้า เราลงนอนก็ได้
<laughs>
ต่อได้นะ มันก็บ่มันระบบหมอนี่ระบบไว้ได้หมอนี่
อืม
มันมาดงมันนี่เด้อพี่เด้อ เงินพี่เงินรองนี่หมอสอนจะแล้วหมด
บ่ เออ
เก็บตัวเก็บตังค์เรียบร้อยมันจากเมื่อ
เออ
นี่นี่นะ โอ้ฝรั่ง โอ้นี่คนนี้
เบิดเบิดเขตนี่มีผู้เดียวนี่เนาะ
แม่ เอาสองอันนะฮะเฮ้ยนี่ละพ่อแหละ กินเลย ก็พ้นกับตกอย่างยังไงเดี๋ยวนี้
เออนั่นแหละมึงเข้าแล้วมัน
คันนะลงคุณเลยมาคันนะ
เออ เอาขึ้นซ้ำ
มันจะหนักมากเลย
อ่า เอามาไปหามเอา ว่าบัตรคุณรถไฟเขาไม่ได้ว่างงานคุณนี่เนาะ อ่าทุกคนเอารถเข้าไปคุณแหลนไว้
ยังอีกหายใหญ่ให้หนึ่งพี่น้อง หายใหญ่ให้หนึ่ง ก็ประมาณสามสี่รถหารถพุ่นแล้วเนาะ
อ่าแล้วเนี่ยยกกูว่ายกกูที่รอน
มื้อนี้สะพร
น้อยแล้ว
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยมามีแต่เฮ็ดกิน
ดีนะเขาจะหยกเราเขาแบบท้าหรือท้าตรงน้อยหลุด
เฮ็ดตำบักหุ่งแล้วก็ <coughs> เขาเจ้าก็เฮ็ด เลือดแปลงเนาะ
เขาย่อนักกันเลยเขาย่างเป็นโต
ได้ทันเฮ็ดตอนนั้นแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ไปไหนได้ว่าเก็บไปไหนได้นี่
มาเขาเจ้ามัดแล้วบัดเลยมาแต่ปักซองค่ะ
นั่งไปยักหนึ่งกลาง
<coughs> ไปส่งเครื่องเขาเจ้า ไปส่ง ครีมเขาเจ้า กลับมาแต่ปักซองครับ ลงมาพี่จนเที่ยงเลย เขาเจ้ามัดแล้วเขาเจ้าขึ้นกินข้าวเที่ยงแล้วก็ได้ลงมาคน โอเค โอ้ยบ่ขึ้นบ่ขึ้น <laughs> ผิดพลาดผิดพลาดแล้ว <laughs> หมากหล่นไปแล้ว <laughs> เอาให้ไวเด้อเอาให้ไวทันเด้อเด้อ <laughs> นี่จังหวะคนขยันแท้เนาะ โอ้แล่นเอาเลยหดค้นเขาก็ได้
ติ๊กได้ก่อนแหละอยู่ จ้างเขามาตั้งให้เนาะ ไปชุบมาเด้อ
ทำแล่นเอาเลยคนเขา
เออ มามานั่งเขาจะเข้าวันนี้นะกำลังจะเกี่ยววันดีดีแหละ มาแต่น้อย
อันนี้คือบ่ได้จ้างเนาะมีแต่พี่น้องมาซอยกันพี่น้องเอ้ย
เนาะ ร้อย
สะพอนก็มาเห็นบ้านนี่แหละเฮ็ดเวียกบ่ได้จ้างซอยกันปุบปับปุบปับเนาะ
เกี่ยวไปเขาเกี่ยวไป
อยู่บ้านทุกข่อยนั่นคันบ่จ้างเราบ่ได้มีเห็นเด้อ
เอออันนี้เกี่ยวตัว
เอออันนี้ผัดซอยกันยังว่ามาเห็นอยู่บ้านนี่แหละ
เออเนาะกัน
อือ อยู่บ้านทุกข่อยน่ะสิเอ้ยน้องปานใดก็บ่ได้ซอยกันได้
แล้วบ่จ้างเนาะ
คันบ่จ้างนั่น ต้องเงินอย่างเดียว เฮ็ดหยังก็อย่า ว่าเขาสิมาซอยกันบุบบั่มบุบบั่มนั่นนี่บ่เด้อ
เอาเห็นแก่เงิน
อือ
พ่อแห้งเพราะว่าบ่เอาเข้ามาให้กินแต่เก่าค่ะเอาเข้ามาให้กิน
โอ้
เพราะว่า แล้วเป็นบ้าไพ่เลย เขาเห็นได้ก็ เออแต่แบบ เอานะก็ มวยเพิ่งเขา
แล้วบ่สนน้ำห้อยน้ำเท้าแล้วคุมื้อนี่
เออ
<coughs> นี่จังว่าเฮ็ดเวียกสามัคคีเนาะ
เจ้าลินยูทูบบ่
แม่น
ได้เดือนเท่าไหร่
จักมันก็แล้วแต่วิว
อ๋อ
วิวดีก็ได้ วิวบ่ร้ายก็บ่ได้
ยายจอยมากินแล้วยายจอย โอ้ยคน
อ้าว เพราะว่าเอาเขาเป็นอาหารเนาะ
เออ ห้านเวียนกันเงินกีบเลยสิบเอ็ดพัน
เอาเขาได้แล้วรุ่นละสิบแปดพันเดียวนี่นะ
สี่สิบบาทเลย อยู่แล้วก็มาเสียเบี้ยเบี้ยกันน่ะ กระป๋องใหญ่กระบาดป้องเงา
วันนี้ก็ได้ ถ่ายบรรยากาศเนาะการ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะ <coughs> นี่จังหวะซอยเหลือกันแท้พี่น้องเลย
เบิร์ดดอกบอกเก้าเบิร์ดผมว่าเก็บไปพูดแล้วเก็บไปใส่โลข้างหน้าบ้านนี่
อยู่เทิงก็ยังมีเนี่ยอีกหลายคนนั่น เดี๋ยวสิขึ้นพาขึ้นไปเบิ่งตอนเขาเจ้า ปั่นซอยกันเนาะ ตอนนี้กำลังเก็บ
ไอ้ดอนเราถึงไปเรื่องนี้เราเห็นหน้าเราไหว้ไปเลย โอ้ยแม่ละนะ เจ้าลูกจิตต้มมาได้เจ้าคือหยางมันต้องโกน
<laughs>
โอ้ยมาตัวโทรศัพท์ไปลงเลยเนี่ยน่ะ
โอ้ยปลา ปลายังบุบิบุบิอยู่นั่น มื้อนี้ก็ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะ ยังเห็นอยู่ภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะ แต่ว่าบ้านข้าวพรนี่บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย อันสิมาซอยกันบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำแบบนี้บ่มีแล้ว บ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะสมัยแต่ก่อนโอ้ยมาวานกัน ขาเป็ดขาไก่แล้วก็ซอยกันแบบนี้แหละกันน้อง ข่อยไปล้านเจ้าเจ้าไปล้านข่อยข่อยไปหน้าเจ้าเจ้าไปหน้าข่อยคุมื้อนี้บ่มีแล้วบ้านสะพอนนะ
แล้วมาค้นจอยอยู่ไหนนะ
ยังเห็นอยู่เนาะอยู่ทางบ้านเอื้อยยัง บ้านไอเคยยังมีอยู่
เออ
<coughs> ม่วนม่วนพี่น้อง
เขายังบ่ได้ให้พ่อเม็ดได้สิบอกให้เด้อ
ม่วนเนาะ
วางเอาเด้อ
เมื่อยก็เป็นม่วนวะเฮ็ดช่อยกันนั่นนี่บุ้มบั่มบุ้มบั่มนี่
จักสิเว้าให้นางแก้วเอ้ย เว้าได้ก็บ่ได้ดอกแก้ว
<laughs>
เออได้ว่า
เอ้ย
นั่นน่ะพี่สาว
ก็ในหมู่ว่าได้เนี่ยเนาะเลยเนาะ ก็บ่ได้เขาก็ให้หัวแล้ว เก็บเก็บมาไปไปไป ทำละ
นี่สิไปหน้าหัวเนี่ย
บ่ ครับเมื่อกับเมื่อหน้าไปแล้วเอารถจอดไว้ในบ้านเลยเนาะ
สบายดีพี่น้องคอยในตี้ฉันเจ้าก็ได้ เดี๋ยวพากันปิดปากไผปากมัน
เอาโหลจะเข้ากล้องอยู่เนาะ
<laughs> อันยากได้สิได้ออกโทรทัศน์นี่
อันนี้ โอ้ยคอยได้ออกแล้วแล้วเห็นทางหลังนี่ก็ได้ออกแล้วแหละ
<laughs> ออกโทรทัศน์ผู้ได้นี่บ่ธรรมดาได้นี่คันเปิดโทรทัศน์ดอก <laughs> คันเปิดโทรศัพท์ก็ออกโทรศัพท์
ทางละทางละไปไปเป้า เดี๋ยวพอเจมา
นี่จังว่าคนขยันแท้นี่พี่น้องเอ้ยนี่สื่อเสียงเรียงน้ำจังว่าแนวใด บ่ คนรอ สื่อเสียงเรียงน้ำจังว่าแนวใด ข่อยคือสนใจเจ้าแท้ สิจีบเอาซะดอกนี่ เนาะ อ้าว คนดูนี่
รู้ที่สุดเลยนะ
อือ
โอ้ยอะไรไหน
ลูกน้องอีเลียแก้ว
อือ นั่นแหละจังว่าสิถามสื่อเสียงเรียงน้ำนี่สิจีบเอาซะดอกนี่
เอานี่นี่นี่เอาเนี่ยนี่ห่วงเขานี่ ห่วงเขานี่นอนห่วงแล้วก็
อือ
ไอ้ซาลาเปา ไอ้ซาลาเปาได้น่ะ
เอาไปไหม
ซาลาเปาบ่
อืม
โอ้ สื่อเป็นตาแซ่บแท้
เป่าเนาะอันแสดงนางก็อีแป้งล่ำเป่ายังบ่เอาแล้ว
<laughs> ไม่เขาคือสิเอาไปได้บัดนี้สองหมัด เมืองเดียว โอ้พอดีเลยเนาะ ตีโหลดหนึ่ง เบิดแล้ว เอ้าเวียงขึ้นนะแม่เวียง <laughs> เบื้องเดียว <coughs> โอ้ยเหียร้ายแท่นี้
มันลอกอะไรนะมันสิชุยนี่ มันสิชุยฝั่งลูกนี่
ไปขึ้นบ้านี่
คอยเด้อ
หมูขี่รถไฟมัน
เห็นบ่ เวลาลงนั่น เวลาลงนั่น คอยไหน
อืม ดึกอึบ <laughs> เดี๋ยวมันปีนลงเนาะ
ยับเด้อยับเด้อ
อืม
ไม่อยากว่าแต่
<laughs> ใช้มาข้อบ่
พาพาบางหัวเดี๋ยวไปแล้วเนาะ
อืม มันก็มีอยู่มันหาบ่ดกเนาะ <laughs>
ก็ได้แหละงัวไม่ใหญ่มาได้ลูกผมบ้านมึงหน้ามึงเลย
ผู้หน้าผู้หมากนะ ไปพี่น้องขึ้นไปเบิ่งไปชมอยู่เทิงเลยเนาะ โอ้ยม่วนเด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกหลายคนนะนี่ม่วนม่วน ดำคนสองคนนี่ห่วยเมื่อยเขาทันทีเลยเด้อนี่ <coughs> เขาหน้าซองให้ ป้าดคนซอยกันบักหลายคนสอง สี่หกแปด สิบ ห้าก็ได้ สองสี่หกเจ็ดห้าก็ได้เจ็ดสอบ แล้วเป็นที่เรียบร้อย ยังจะหน้าซองให้ โอ้ยโทษทีแบตเบิดพี่น้องถ่ายคลิปอยู่ดีๆผัดแบตเบิดเนาะ ยังบ่ทันจบคลิป แล้วแหละเนาะปั่นข้าวก็ได้พอดีได้สามสิบหกกระสอบนาสามไร่ สามไร่ก็ไร่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยลุบๆปีนี้
เด้อเสือสิเมื่อแล้ว
เฮาก็ได้ข้าวหกสิบปลายหกสิบเก้ากระสอบเนาะ เฉพาะที่โตเกี่ยวแล้ว ทั้งหมด เหลือแต่โตยังบ่ทันได้เกี่ยว ยังนา สองไร่ใหญ่กับไร่น้อยหนึ่งนั่นเด้ วางต้นตาล เอาเวลาก็เบิดแล้วพี่น้องสมมาพาควรเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพิ่นอัดเฟืองไว้ไว้ให้งัวบัดยามนะ ยามมันอึดอยากกิน ค่ำทางเมือสะพรแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสะพรก็สิเมือแล้วเนาะ สากแบตลงคลิปซะก่อนเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคน
เออเออ
กองเพื่องบักใหญ่เขาในเดียวเดียว เฮ้ยเป็นยังเฮ้ย เฮ้ยเป็นยังเฮ้ยย่างไปปะก็บ่ได้ เฮ้ย เป็นไงนัง บะ เป็นยังสบายดี สบายดี มันอยากนะฮะ เห็นสวยเขาบ่ได้ อยากได้หัน อยากได้หัน
เขาก็บ่เกี่ยวหัวปากกา
อืมเขากะ เขาใหม่พี่น้องหอมหวนหวน เฮ้ยมีแห้งเนาะได้กลิ่นอายเขา
ได้กินซื่อๆยังมีแห้งบ่
อืม
เฉพาะจังเลี้ยงคนใหญ่
อืมแต่พอจังเลี้ยงใหญ่ ได้กินซื่อๆก็มีแห้ง อืมมีแห้ง